เฮ้ย ไม่ได้อันนี้เปิดเสียงแล้วนะตอนนี้ก็ได้ยินเสียงแล้วนะ
โอเคมา
เปิดแล้ว
Checking connection
เนี่ยในนี้ได้ยินเสียงแล้วคือเมื่อกี้เนี่ยที่ปิดเสียงเพราะว่า
นะมาไป
ผม
เพราะว่าอะไรตกลงกันไม่ได้
คือตกลงกันไม่ได้แล้วผมลืมไปว่าตอนที่มัน Live คู่กันแล้วอะ
อ่าฮะ
แล้ว มันต้องได้ยินเสียงอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งมันปิดเสียงหมดไม่ได้
เออ
ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
เออ แสงก็มืดมากเลย
ใจเย็นดิทำไมต้องมาถึงแล้วบูลลี่ด้วยเนี่ย ไม่บูลลี่ไม่เอา
ยังไงวันนี้อ่ะพี่เจมส์
ก็วันนี้มี ละครกะรัตรักครับก็เลยแบบว่าเป็น
ใช่ค่ะ
ฤกษ์งามยามดีมากๆที่ชวนพี่แอนมา Live ด้วยกันครับ
ใช่ค่ะ เหลือเวลาอีกประมาณ10 นาที ที่เราจะคุยกันใครอยากถามอะไรก็ถามมานะพี่เจมส์พร้อมตอบ
จริงๆได้ประมาณสัก20 นาทีเลยนะ
20เลยเหรอโอเคได้
แต่ว่าคือไม่แน่ใจว่ามันมาเมื่อไหร่แต่ว่าช่วยเปิดทีวีไว้ก่อนอันดับแรกคือตอนนี้ทุกคนต้องเปิดทีวีไว้ก่อนเลยนะเพราะว่า เราจะดูกะรัตรักกันคืนนี้ครับ
ตอนแรกเป็นไงอ่ะ มีคนบอกรอเยอะแยะเลย
อันนี้คือมองเห็นหรือว่า acting มาเห็นเนี่ย
เห็น
จริงไหมเนี่ย
แต่ตัวหนังสือแอนใหญ่กว่าของเจมส์ของเจมส์ตัวเล็กนี้วะ ของเจมส์แอนอ่านไม่ได้อ่ะ
มีไฟเซอร์มา
ไฟเซอร์ไม่รู้จะไปทางไหนเลยไฟเซอร์บอกงงไปหมดแล้ว
ไฟเซอร์บอกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก เขาบอกว่ารอ แม่แอน
มีใครรอดูอยู่ไหม รออยู่แล้วแหละ รออยู่นะคะเห็นไหม
คือเราก็ไม่รู้จะเล่าเรื่องยังไงแล้วเนอะเราก็ teaser แบบมันก็ออกไปหมดแล้วเนอะ
ใช่จริงๆก็ออกหมดแล้ว
มันก็เล่าไปหมดแล้วอะ
spoil เบาๆก็ได้นะ
เออ spoil ดิ อ่ะเจม spoil ดิ
ละครเหรอครับ
ยังจะมีอะไรให้ spoil อีกเหรอ เล่าไปหมดแล้วว่า
เปิดมาตอนแรกจะได้เห็นอะไรดีกว่า
เออ ให้ทาย
หรือว่าต้องให้เขารอดู เฮ้ยแต่ว่าผมขอย้ำก่อนนะก่อนที่จะละครจะ on เนี่ยคือสมมุติว่าตอนที่เข้ามากันแล้วอ่ะอย่าลืมไปเล่น Twitter ด้วยนะครับ
อืม
แล้วใน Twitter ก็คือ #กระดัดรัก EP 1 ผมเห็นแวบๆใน
อืม
Twitter ที่เขาเริ่มเล่นกันแต่ว่าวันนี้คือผมอ่ะ จะเข้าไปปั่นด้วยนะครับอันนี้คืองานหลักของผมพี่แอน
แล้วเดี๋ยวพี่จะรอดูว่าเป็ดเจมจะทำยังไง เผื่อพี่จะเอาเจมมาเล่นละครพี่บ้างจะได้ปั่นละครพี่จะได้ดังๆ
สาธุครับ
ขอดูวิธีการหน่อยดิ <laughs> ว่าจะ work ไหม
คือ <laughs> มันจะมีวิธีการปั่นอยู่
เหรอ
จริงๆมันก็ไม่ได้ปั่นหรอกหมายถึงว่าคือเราอินกับละครแหละ
อ๋อ
เราก็แบบสนุกไปดูแบบเหมือนเป็นในฐานะคนดู
อ่าอ่าอ่า
คนหนึ่ง คนหนึ่ง วันนี้ก็เลยเป็นเรื่องงามยามดีที่ได้พี่แอนมาดูละครด้วยครับจริงๆปกติพี่แอนแบบไม่ว่างเลยนะครับ
ไม่ใช่พี่เจมส์เนี่ยไม่ว่างเลยแอนน่ะนี่กับเขางานแน่นมากเลยนี่ก็วิ่งกระหืดกระหอบมาให้เรารอชาติกว่า
จริงไหมเนี่ย
กินข้าวยังเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้กินเลย
สงสารนางมากเลยอ่ะนางข้าวปลายังไม่ได้กินอ่ะ เออ
ไม่เอาไม่บูลลี่ครับไม่บูลลี่
บูลลี่เจมไปเยอะแล้วอ่ะมีอะไรพี่แอน
ถ้าเกิดว่ามีใครมีคำถามนะ
เออ
ลองส่งมาได้นะครับผมตอนนี้มีแต่คนบอกว่าอยากรอดูละคร
ใช
คือจริงๆนะละครเรื่องนี้เป็นละครที่ผมอยากดูเหมือนกันเพราะว่าอยากดูตรงที่ว่าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
่ อยากรู้ว่ายำตัดออกมาเป็นยังไงเนี่ยเหรอ
หมายถึงว่า ตอนที่แบบใช่เพราะว่าตอนที่เราดูบทกันอะมันสนุกมากแล้วคิดว่าตอนที่ตัดออกมาน่าจะสนุกมากเช่นกัน
แต่ตอนเราเล่นเราก็สนุกนะ
ตอนนั้นเล่นก็สนุกมากเช่นกันครับ
มันสนุกกว่าบทอีกอะตอนเราเล่นอะคือหมายถึงว่าบทสนุกอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่
เพิ่มขึ้นมาอีกก็เลยคิดว่ามันน่าจะดีสิเราก็หวังว่านะ
ใช่แล้วก็ คือตัวละครทุกตัว ที่อยู่ใน
อืม
เรื่องนี้เลยนะคือมันมีแบบสีสันมากๆอ่ะแล้วก็เป็นจุดที่แบบ ทำให้มันสนุกอ่ะผมชอบความเผ็ดร้อนในละครเรื่องนี้
อืม อืม มีใครถามเนี่ยแอนไม่สามารถอ่านของจอเจมได้เลยเพราะมันเล็กจริงๆเนี่ยแหละคือความต่างวัยเข้าใจป่ะ
ตอนนี้คือถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกว่าจอพี่แอนใหญ่ขนาดไหนนะคือสมมุติถ้าเกิดว่ามัน Live เต็มจออยู่เท่านี้ใช่ไหมคือจอพี่แอนอ่ะคือตอนนี้ ตัวหนังสือมาครึ่งจอแล้ว
เกินเหตุไม่ได้ขนาดนั้นเลยฟอนต์โตอ่ะแค่อันเดียวเอง ถ้ามันเล็กอย่างนั้นนะเจมไม่สามารถมองได้เลย เขาบอกว่าอะไรหวานให้ดูหน่อยเฮ้ยหวานยังไงเนี่ย
ประมาณนี้ ถามว่าวันนี้เจมไปไหนมาเจมไปแอบทำงาน โปรเจกต์พิเศษมาครับขายของทำไมขายละครก่อน
เออ นอกเรื่องแล้วถ้าจะขายของก็ไม่ต้องชวนมา
ขายละครก่อน เฮ้ยใจเย็นดิ
โถ่เอ้ย
ใจเย็นดิ
นี่หน้าม้าแตกไงปกตินางจะมีหน้าม้าแอนเป็นคนบอกนางว่า เราชอบนางแบบเปิดผมนิดนึงเห็นว่านางหล่อแต่ไม่เป็นนางมันก็ชอบให้เล่นผมหรอกเพราะว่านางจะแบบรำคาญ
เปิดได้เปิดได้ครับเปิดได้เปิดได้
เอออย่างเงี้ยหน้าตาน่ารักขึ้นเยอะเลยพอเป็นไอแล้วก็หน้าม้าปกอย่างเงี้ยอันนี้ส่วนตัวไง ชอบผู้ชายหน้าม้าแหวกไง
จริงเหรอคือชอบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เราชอบให้เจมีแบบเห็น
คือสภาพว่า
เนื้อตรงนี้นิดนึง
วิ่งมาแล้วหน้ามาแตกเหมือนกัน
ใช่แบบแตกนิดๆแบบว่าไม่ได้โปะไม่ได้โปะมาเป็นเหมือนแบบว่าอัดสเปรย์มาอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เราชอบแบบนั้น
เป็น feel
เราก็เลยชอบแบบนางหน้าแบบหน้ายาวๆหวานๆดี
อุ้ยเออใช่ประเด็นนี้สำคัญมากเขาบอกว่ากลับมาดูละครในรอบเกือบ10 ปี
ทำไมอ่ะแฟนคลับพี่แล้วล่ะถ้างั้นอ่ะ10
ใช่คืออย่างพี่แอนอ่ะไม่ได้ละครมาเกือบ10ถึงแล้วไม่
ปีอ่ะ โอ้ย7 ปีค่ะ
7 ปีก็นานแล้ว
6-7 ปี
7 ปีนี้ผมเพิ่งเข้าวงการบันเทิงกันนะ
นานนาน จริงเหรอ
ไม่ใช่ครับ แต่ก็ใกล้ๆ
เจมส์เข้ามา 10 กว่าแล้วนะ
ไม่10 กว่า
ตัวเองขอโทษนะใช้พื้นที่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่งหนีบค่ะเราก็นั่งขัดสมาธิแหกขามานี่เขาก็หนีบแบบว่าใช้พื้นที่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ คือผมเข้ามาประมาณ9 ปี
ครับ9เองเหรอถามจริง
9 ปีเอง
เหรอ
ทำไมครับ
ทำไมน้อยอ่ะ
อ้าว ไล
ถามจริง
ผมอายุ28เองพี่แอน
เหรอนี่เข้าตอนอายุเท่าไหร่20
19
19
9
ขยี้อยู่นั่นแหละเรื่องอายุอ่ะจริงๆนางเป็นคนเหมือนแบบให้เหมือนจะให้เกียรติแอนนะแต่เป็นคนเดียวที่ขยี้แล้วก็บูลลี่แอนเยอะสุดในกอง
ไม่ ไม่ใช่ ผมไม่เคยบูลลี่เลยแต่ว่าคือผมจะบอกว่า มีแต่คนรอดูละครพี่แอน
ใช่ไหม
ซึ่งทุกคนน่ะที่แบบว่าเวลาเจอผมเขาจะบอกว่าไม่ได้ดูละครพี่แอนนานมากแล้ว
อืม
7 ปีนี้ก็ถือว่านานมากนะครับ
ใช่แล้วพี่มาเล่นกับเจมเนี่ยนะมันใช่ไหมอ่ะ
ชีวิต สภาพดูเหมือนไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
แล้วแบบมาเล่นกับเด็กที่ประสบการณ์แค่9 ปีอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ขอโทษครับ
นี่แบบเอาคืน คิดดูดิว่าแอนก็ยากอยู่แล้วในการที่จะเคาะสนิมตัวเองแล้วต้องมาแบกเจมจีอีกอย่างเงี้ย แล้วกว่าจะเล่นกว่านางจะหายกลัวกว่านางจะแบบ หายตกใจเราอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาหลายเดือนมาก
อันนี้คือบูลลี่กันแล้วเรียบร้อยนะครับกระดับรับผมเมื่อกี้มีคนถามว่าคือละครสมมติถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาแล้วยังไม่รู้ว่าตอนนี้เรามีกำลังมีละครกำลังจะ
เสียเวลามาก
on air
อืม
ในอีกประมาณสัก10 นาทีข้างหน้าชื่อว่ากระลัดรักนะครับผม
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ไปดูไปปั่นทวิตกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
กระลัดรัก EP 1ใน Twitter ครับผม เขาบอกว่าพี่แอนจัดการเจมส์เลยครับ
โอ้ยพี่จัดการตลอดเวลาพี่มันจัดการของพี่ไม่สามารถแบบออกอากาศได้อะ
เฮ้ย มันรุนแรงขนาดนั้นนะ
พี่รุนแรงกับเจมส์หลายอย่างมาก
ไม่เอาอย่ารุนแรงครับเราต้องแบบว่าน่ารัก
เราต้องน่ารักนะโอเค
เราต้องน่ารักครับต้องน่ารัก
มีอะไรอีกคะถามอะไรมา ขอให้เรตติ้งดีๆเราก็หวังว่านะคะ
หวังว่าครับก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมานั่งดูกัน
ใช่เราต้องดูเพราะว่าเรื่องเนี้ยดูแล้วมันแบบ มันเป็นเรื่องแบบบางๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ที่จะเห็นเราแบบตบจูบอะไรกันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะก็พูดเวอร์วังไปอย่างนั้นแหละ
เมื่อกี้มีคอมเมนต์ของผมมา
ว่า
บอกว่านางกลัวคนเป็นด้วยเหรอเขาบอก
กลัวคนเป็นเขาจริงๆนะนางมีสองบุคลิกเจมส์
เฮ้ยทำไมอ่ะเอาอีกแล้วเนี่ยเราชอบเปิดทิ้งให้แบบมันเป็นเรื่องที่แบบดูเป็น
เดี๋ยวเอางี้ถ้าแอนมีโอกาสได้ทำละครให้เจมส์นะเดี๋ยวแอนจะเอา dark side ของเขาออกมาให้หมดเลย
โอ้โห dark side เลยเห รอ
dark side นางมีเต็มไปหมดเลยนะนี่ที่เห็นอยู่นี่คือครึ่งตัวเองนะที่เห็นมา9 ปีเนี่ย ใช่ปะเอ้ยอย่าเพิ่งเป็นลมเจมส์รู้ว่าหิวข้าว
ดูเหมือน
นางไม่มีเรื่องมีแรงอ่ะ
ไม่ได้เป็นการ Live มาโปรโมทแต่เป็นการ Live มาเผา
เผากัน ก็คุยกันดีๆคุยไม่ได้อ่ะ ไม่รู้จะคุยยังไงอ่ะ
โอ้ยเศร้าจังเลย พี่แอนพี่เจมส์ดื้อไหมครับ
มาก
เฮ้ย
ดื้อเงียบ
ผม ปล่อยเขาพูดไปก่อน
โอ้โห
ทุกสิ่งที่
ร้องเพลง แล้วก็แอนก็จะเจ็บปวดทุกครั้งเวลาเขาร้องเพลงอ่ะและต้องชมว่าเพราะอ่ะคิดดูแล้วกันจะพูดยังไงแล้วตั้งกี่เพลงนะที่ออก
ครับ
หลายออกเพลงกี่เพลงนะ
ออกมา5เพลงแล้ว
5 เพลงอ่ะต้องชมนางทุกเพลงเลยอ่ะแล้วนางก็จะร้องสดๆไงให้ฟังอ่ะบอกขอมีดนตรีได้ไหมสดๆไม่ไหว โอ้ขอโทษ บอกเพราะมากร้องเพลงเพราะมาก
แต่ว่ามีหลายๆคนนะครับที่พิมพ์มาแล้วบอกว่าคือกลับมาดูละครเพราะว่าพี่แอน
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ก็เจมส์เขาเห็นบ่อยแล้วไงเขาไม่เซอร์ไพรส์
ครับขอโทษครับ นี่ผมก็ไม่ได้มีละคร on มากี่ปีแล้วเนี่ย
ของเจมส์ก็ปีเดียว
ปีกว่า
เจมส์นี่ก็ถือว่าครองช่อง3เลยอ่ะโปสเตอร์นี่คือแปะแล้วก็ลอกหน้าออกแปะแล้วก็ลอกหน้าออกไม่รู้กี่เรื่องแล้วอ่ะให้โอกาสคนอื่นบ้างก็ดีนะ
ผมว่าเรื่องนี้พี่แอนดีกว่าเขาบอกว่าพี่แอนร้องเพลงประกอบได้ไหมครับ
เพลงไหน
เพลงประกอบละครเรา
เพลงไหนก่อนเถอะ อ๋อให้รักมีภูมิคุ้มกัน ร้องได้ร้องได้ร้องฮุกได้ แต่ไม่ต้องให้ร้องให้เจมร้องดีกว่าไหนเจมร้องโชว์หน่อยเร็ว
เอ้ย
เร็วฮุกจำเพลงตัวเองได้ป่ะ
จำ
จำไม่ได้
เขายังไม่ออกครับไม่มีใครรู้
ฮะ เหรอ
ใช่ใช่
ออกแล้ว
ยัง
ของสิงโตนะ
อ๋ออันนั้นออกแล้ว
ก็ให้รักเป็นภูมิกันด้วย
ใช่ครับ
เอ๊ะจำผิดวะ
ใช่ใช่ประมาณ
ของเจมที่ร้องเพลงอะไร
มีเพลงหนึ่ง
มีเพลงเขาออกแล้วว่าเจมร้องแต่ว่าตัวเพลงยังไม่ออก
ยังไม่มีอ๋อใช่ ชอบตอนที่พี่แอนเป็นนักร้องครับ <laughs> ชอบเหมือนที่ผมชอบเลยอ่ะอันเนี้ยผมบอกเลย
มาชอบอะไรที่แอนไม่ชอบทำอ่ะเขาเป็นคนอย่างเงี้ย ใส่
นี่แต่ว่าคอมเมนต์กลางผมเขาบอกว่า พี่แอนยังสวยมากเลยครับ
พี่สวยค่ะสวยสำหรับผู้หญิงอายุ 45
คือแบบไม่แม่นั้นเลยเหรอ
พี่สวยสำหรับเป็นผู้หญิงอายุ45
Time Machine เขาบอกเพลงนี่ไง
ใช่
ใช่
เอ๊ะเมื่อกี้จะพูดอะไรนะจะพูดอะไรนะอ๋อมีแฟนคลับเจมส์ที่เขาแบบเขาอาจจะไม่คุ้นใช่ไหมว่าแบบเจมมาเล่นกับรุ่นแม่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ no no mommy son mommy son อยู่ตลอดเวลาเลยอะ
จริงปะเนี่ย
เจมมีความรู้สึกไงหนูบอกเชิญชวนให้แบบน้องเขาละลายความคิดหน่อยว่าไม่
อ๋อที่แบบว่ามันดูเป็นแบบแม่กับลูกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อะไรเงี้ยแบบให้น้องเขาแบบแบบ
ต้องคิดใหม่
เปิด คิดใหม่บอกดีๆใช่ต้องเปิดใจ
ต้องเปิดใจ เพราะว่า
นี่เราจะตกขอบแล้วขยับมาหน่อยก็ได้เนี่ย
คือต้องเปิดใจ เพราะว่า
เพราะว่า <laughs> ผมยังเปิดใจเลยครับ
ผมยังเปิดใจเลยครับ
ผมยังทำใจตั้งนานครับ <laughs> กว่าผมจะรับเรื่องนี้ผมใช้เวลา3 เดือนบอกเป็นพี่แอนเล่นนะครับ ผมต้องโหนเถาวัลย์ <laughs> เล่นเลยอ่ะ
ไม่จริงไม่แต่ว่าผมว่ามันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สนุกนะ
อ่ะพอเล่นกับผู้ใหญ่แล้วรู้สึกไงอ่ะ อุณหภูมิมันต่างกันกับเล่นกับเด็กนะ
ผมคือผมเพิ่งได้คำคำหนึ่งมาไม่ได้คำหนึ่งหรอกผมตอนนั้นผมแบบ ให้สัมภาษณ์นะครับผมก็บอกว่า ในช่วงที่ผมเล่นละครเนี่ย มันเป็นทศวรรษของผมไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมก็ได้เจอแบบสมมติว่านางเอกหรือว่าใครต่างๆนานาที่เราคุ้นเคยกันอยู่ แล้วพอไปเจอนางเอกอีกทศวรรษหนึ่งอ่ะ คือมันต่างกันมากเลยนะครับ
เหมือนพี่แบบเป็นมนุษย์หินออกมาอย่างเงี้ยเหรอมาเล่นกับ่เจมพี่พูดกับเจมไม่รู้เรื่องคนละจังหวะอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช ไม่ใช่แต่ว่าคือด้วยความที่จังหวะกับแบบอะไรอ่ะมัน คือมันไม่ใช่สิ่งที่คุ้นชินเฉย
อ๋อวันนั้นเขาพูดอะไรกับแอนไม่รู้เขาบอกก็เรามันคนละจังหวะกันไงอะไรเหมือนเขาโมโหเหมือนเขาโมโหแอนอะ
เฮ้ยผมไม่เคย พูดเลย
อะไรสักอย่างแอนเจอจำไม่ได้แล้วอ่ะไปฟ้องก็ได้
ไม่ ครับไม่ครับไม่มีแต่เคยพูดเหรอ
เคยพูด แล้วแอนอ้าวพูดงี้ได้ไงอ่ะ
ผมไม่เคยเลยนะเอาจริงๆอีกทศวรรษขอโทษนะครับ
เห็นไหมดูคำแต่ละคำเนี่ยเหมือนไม่บูลลี่นะแต่แบบ
ไม่ได้บูลลี่แต่ว่าคือมันแบบคือผมว่ามันเป็นความแปลกที่แบบพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบมันได้สิ่งใหม่ๆขึ้นมา
จริงป่ะ
มันเป็นงานศิลปะพี่แอน
เออแล้วเจมไม่ถามบ้างหรือว่าพี่ต้องโหนเถาวัลย์เล่นกับเจมหรือเปล่าอ่ะ
ผมบอกเลยว่า
เจมพี่ก็มีหัวใจนะเว้ย
ขอโทษครับ
คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ๆพี่เล่นกับคนวัยเดียวกันแล้วพี่มาเล่นกับเจมแบบเจมต้องคิดว่าพี่ต้องแบบ
ดีไหมพอเล่น
กระตุกตัวเองขนาดไหนสร้างอารมณ์สร้างความรู้สึกขนาดไหนกว่าจะรักเจมลงเนี่ย
เพราะว่ามันมีเมื่อกี้มีคนบอกว่ามันมีฉากที่แบบหินหินไหมสำหรับพี่แอนแล้วก็สำหรับผม
ว่า ฉากหินหินเหรอมีเนาะไอฉากนั้นแหละ
จริงๆก็มีเยอะนะเออใช่ฉากนั้นน่ะ
ฉากนั้นแหละฉากนั้นแหละ
ฉากนั้นนี่คือฉากนั้นหรือว่าฉากนั้น
ฉากแบบ ฉากที่เจมโดนพี่ซัดเยอะๆอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ฉากนั้นก็ยากนะ
อันนั้นหินอันนั้นหินอยู่แต่นางมีอยู่ฉากหนึ่งที่นางเล่นแล้วแบบเฮ้ยเหลือ2 นาทีอะเราต้องไปแล้วเนี่ย
ยัง
ยังเหรอ
ยังยัง
จะบอกว่าฉากมีอยู่ฉากหนึ่งที่นางเล่นแล้วแอนแบบโคตรให้กำลังใจนางเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีอยู่ฉากหนึ่งที่ริมถนนที่เราถ่ายด้วยกันอ่ะ แล้วเจมวิ่งมาหาแอนอะ
ตอนหน้าบ้านเหรอ
อันนั้นอะแอนแบบแอนประทับใจมากพอเขาเล่นเสร็จแอนเดินเข้าไปกอดเขาเลยเขาจำอะไรไม่ได้หรอกแต่แอนจำได้อะไรเงี้ยแอนก็เดิน
จำได้
เข้าไปกอดเขาเลยให้เขารู้ว่ายูทำดีมากอะไรเงี้ยเพราะปกติทั้งเรื่องไม่กอดเลยนะเดินพอเล่นเสร็จนี่เดินหนีตลอดอะเพราะว่าอะไรอะเล่นแค่นี้เองอะบทเขียนมา10เล่น5เองอย่างเงี้ย
จำได้
อะไรเงี้ยแต่วันนั้นเขาเล่นแบบเฮ้ยโอ้โหแบบ เราก็ต้องกอดแล้วให้เขารู้ว่าเวลาอยู่ทำดีมันเป็นอย่างนี้แต่ก็เห็นฉากเดียว
ขอบคุณครับ อันนี้คือทั้งหมดมีฉากเดียว ขอบคุณครับ
เปล่าแอนเล่าแค่ฉากเดียว
อ๋อ
อ่ะมีอะไรอีกแฟนเจมเขาถาม
ไม่มี แล้วไม่มีแล้ว
เราก็ไม่ได้ให้เขาตั้งตัวเลยเนาะว่าแบบเราจะ Live กันนะจริงๆ
เขาบอกว่าพี่แอนมีหน้าม้าแล้วน่ารักคือผมจะขอ spoil นึงนะครับ มีหน้าม้าที่หนักกว่า
มีอะไรนะมีหน้าม้าเลยนะ
มีหน้าม้าที่หนักกว่านี้อีก
หน้าม้าเลยวะ
ในละคร
นั่น บอกก่อนก็ได้จะได้ถือหน้าม้าของตัวเองมาเป็นความผิดพลาดของแอนนะ เป็นรูปทั้งเรื่องนะไม่เคยขอถ่ายรูปคู่กับแอนเลยนางขอถ่ายรูปคู่กับหน้าม้าแอนนะ ทุเรศมาก
แค่นั้นแบบว่าอันนั้นคือพีคที่สุดแล้ว
พีคมาก
พีคที่สุดแล้ว มีแต่คนบอกว่าพี่แอนดูแบบดูเด็กจังเลยแบบ ผมว่าแบบใช่แล้วมาทางนี้พี่แอนผมว่า
จริงเหรอเดี๋ยวอีก2 ปีพี่ก็งักแล้วพี่ก็ต้องรีบทำเด็กตอนนี้แหละ
ไม่ง่ายผมว่าพี่แอนก็น่าจะอยู่ตรงนี้ไปตลอดกาล
งั้นเจนเขาไปวิ่งกับพี่เยอะๆก่อนที่พี่จะวิ่งไม่ไหว เข่าเสื่อม สนใจคนที่เขาถามเลยสิเข้าไปอ่านนี่คือพี่อ่านไม่เห็นพี่ถึงต้องให้เจมชะโงกไปแล้วพอพี่ชะโงกหน้าพี่ก็ตกไฟอีกพี่ก็ต้อง
อ๋อขอโทษขอโทษ
ห่างออกมา อ่ะ
เขาบอกว่าไปอาบน้ำก่อนนะดูละครครับผมก็ ฝากด้วยจริงๆเพราะว่ากำลังละครกำลังน่าจะอีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะ on air แล้วครับ
ใช่
เสนอเป็นตอนแรกจริงๆแล้วนะ
อ๋อแล้วก็จะบอกว่าด้วยความที่เรามีละคร3 วันของเราเป็นโปรแกรมศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะทุกคนต้องนั่งดูอย่างต่อเนื่องเลยนะ
เพราะว่า
เพราะว่าถ้าคุณหายไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ถ้าเกิดว่า อาจจะไม่รู้เรื่องได้
อาจจะไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่ามันไปเร็วมากเลยค่ะเรื่องเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวเริ่มยังไม่ทันรักกันมาอีกทีนึงได้กันแล้วเดี๋ยวจะตกใจอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดูแบบต่อเนื่องนิดนึงนะคะ
ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สนุกครับสนุกจริงๆ
ไม่แอนไม่ใช้คำว่าสนุกสำหรับแอนนะเจมเขาแบบ
อย่าไปเก็บ ขอโทษ
เขาอาจจะแบบนี่หลงไหลงานตัวเองนะ แอนให้ว่าน่ารักก็พอ
น่ารักครับ
ใช่สนุกนี่มันพูดยากแต่ละคนมันสนุกมัน
แต่สนุกไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
แล้วน่ารักแต่ละคนเหมือนกัน
แต่แอนว่าน่ารักเหมือนกัน แอนเชื่อว่าน่ารักเนี่ยให้เท่ากัน
แค่มีผมในละครก็น่ารักแล้วครับ
แต่เจมเป็นตัวสว่างไสวของเรื่องจริงนะอันนี้ไม่ได้ยกยอกันเองนะ คือเขาแบบเขาเล่นได้ดีมากอะตอนที่เล่นน่ะแอนชอบไปตำหนิเขาว่าแบบเล่นแค่นี้วะอ่านบทมาปะเนี่ย ถามจริงนี่ให้แค่นี้จริงเหรอ
โอ
ไม่มีแถมเลยเหรออะไรเงี้ยแอนด่าในใจตลอดเลยนะแต่พอตัดออกมาเขารอดอยู่คนเดียวแอนมันเกินโดนตัดทิ้งตลอดเลยอะ
้ย อุ้ย
เล่นล้นเล่นอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะไปหมดเลยเสีย self ไปเลยอะ
จริงปะเนี่ย
จริง
เดี๋ยวงั้นรอดูในละคร
อ่ะให้เจมพูดมา
ผมเพราะว่าผมก็ไม่เห็นเหมือนกันหมายถึงว่าคือผมไม่เห็นว่าตัวเองในละครเป็นยังไง คือเรื่องนี้ก็ พยายามเต็มที่แหละครับคือตอนแรกผมขอ spoil อันสุดท้ายนะก่อนที่จะไปดูละครกันคือครั้งแรกที่เจอพี่แอนน่ะพี่แอนน่ากลัวมากผมบอกเลย
จริงเหรอน่ากลัวยังไง
คือทุกคนน่ะคือผมว่าทุกคนน่ะ scope พี่แอนไปแล้ว ว่าแบบเป็นคนที่แบบจริงจังแล้วก็ดุอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ซีเรียสเรื่องงานมากทุกคนจะแบบคือทั้งวงการจะพูดเป็นเสียงเดียวกันในเรื่องนี้
จริงเหรอ เหรอ
ใช่แล้วตอนนั้นผมก็ แบบกังวลเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเจอแล้วจะเป็นยังไง
แล้วเป็นไง
ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
แรกๆก็รู้สึกเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นทั้งเรื่องเลย
แอนไม่ได้เป็นอย่างนั้น
พูดเล่น พูดเล่นพูดเล่นพี่แอนไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยพี่แอนแบบน่ารักมาก ทำไมต้องบูลลี่กันนะครับ
ไม่มีความเตรียมพร้อมเห็นหรือยังเห็นหรือยังเนี่ยเวลาอยู่กับเด็กอะเด็กจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบไม่เตรียมพร้อมไม่เตรียมการไม่ plan เนี่ยนี่แอนก็ต้องวิ่งลกๆหูตาเหลือกมาแบบไลฟ์กับเขาด้วยก็ต้องมานั่งรอด้วยนะเนี่ยใช้ชีวิตวิ่งตามเขาอย่างเดียวเลยอะ คิดดูทั้ง 7-8 เดือนที่แอนเล่นละครกับเจมมานี่แอนต้องแบบ แอนต้องปรับตัวขนาดไหนอะต้องให้ เห็นใจแอนบ้างนะ
พอแล้วฝากละครไปดูละครหมายถึงว่าไปดูละครเดี๋ยวไปดูละครเปิดละครดูกันไว้เลยนะ
โอเคโอเคไม่พูด เปิดไว้ยังคะช่อง 3นะ
น่าเปิดกันแล้วนะครับ
จะต้องไปแล้วตอนนี้อะไรมาแล้วอะคะอ๋อยังมีข่าวอยู่เราดูอยู่
ใช่มีข่าวอยู่มีข่าวอยู่เขาบอกว่าให้ขายพระเอกหน่อยดีเลยเขาจะได้ขายพระเอกให้ผมหน่อย
แอนพูดเยอะแล้วว่ามีแต่คนอยากฟังเจม
ไม่มีใครอยากฟังผมหรอกเพราะว่าผมเป็นคนพูดมากไปแล้วผมพูดคนเดียว
พี่ก็เห็นอยู่บางทีพี่ไลฟ์พี่ยังปิดเสียงพี่ดูแต่หน้า
ไม่บูลลี่กันสิ
ร้องเพลงเพลงนึงดิร้องเพลงเพลงนึงอยากฟัง
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้อยากฟังร้องสดๆเนี่ย
ไม่มี ไม่มี
ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
ผมเอางี้นะผมลุกไปหยิบกีตาร์แล้วพี่แอนร้องเพลง
ได้มาไปเอากีตาร์มาจริงดิ
พูดจริงไหมเนี่ย
จริง ได้หยิบไปแล้วเสียเวลานะมันงัดขาปรับสายกีตาร์อีกไม่เอานะ เนี่ย ขาก็ยาวยกก็ไม่ พันกับเก้าอี้หมดแล้วเนี่ยสงสารไหม
จริงปะเนี่ยพี่แอนจะร้องเพลงจริงเหรอ
ไปเอามาก่อน เราก็หลอกนางอะดีถึงเวลาเราก็บังคับให้นางร้อง
จริงปะเนี่ย
โอ๊ยทำไมแอนมองไม่เห็นนะทำไมตัวหนังสือของเจมเล็กขนาดนี้ใช่ใช่อยากฟังพี่เจมร้องเพลง
พี่แอนร้องเพลงหนึ่ง เป็นมิ่งขวัญและกำลังใจ
เพลงอะไรอ่ะ มาแล้วเนี่ยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเก่งเร็วดี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เปลี่ยนมุมบ้างเดี๋ยวคนเบื่อกล้องเดิมมุมเดิม
พี่แอนเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจเร็วคนเขาจะได้แบบว่า
อะไร ต้องเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร เพลงอะไรเพลงอะไรเร็ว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  เล่นเพลงอะไรได้ก่อนเหอะเราอ่ะ
ผมเล่นทุกเพลงพี่แอนพี่ร้องเพลงอะไรได้
เฮ้ยพูดมาก่อนสิเร็วๆเดี๋ยวหมดเวลาเห็นไหมเนี่ย
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
ร้องไม่ได้อ่ะเพลงอะไรวะนึกมันไม่อยู่ในหัวเลยอ่ะ
พี่แอนร้องเพลงอะไรได้ครับ
ร้องด้วยกัน เอาเพลงเจมก็ได้ เพลงเจมอ่ะแอนร้องได้ เอาเพลงที่ก่อนหน้านี้อย่าเอาเพลงหลังๆนะ
มาถึงเพลงผมเหรอ
เพลงของเจมอ่ะ สงสาร เจมมันนึกไม่ออกอ่ะ
เนี่ย ไหนพี่แอนบอกว่าพี่แอนจะร้องเพลงไงตอน Live ครั้งที่แล้วอะ
ก็เจมไม่ให้เวลาเตรียมตัวบอกก่อนแอนก็จะเตรียมนึกเพลงเลยทันทีไงนี่นึกไม่ออกเนี่ยไม่ได้เล่นตัวเลยเนี่ยพร้อมร้องเลยเนี่ย ยึงยึงยึงอะไรเดียเร็ว
จริงๆมีเพลงไหลมาเยอะมากเลยนะแต่ว่าไม่กล้า
พูดมาก่อนพูดมาก่อนมองไม่เห็น ไม่ได้เอาแว่นมา ละครจะมาแล้วคุณบอกไปเถอะ
มีคนไล่แล้ว
เอ้ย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 พูดมาดิเพลงทำมาก่อน แอบน่ารักน่ารักคู่กันหน่อย
โดดิดง
โดดิดงดิโดดิดง
เฮ้ยเคยฟังเหรอครับ
ได้แค่ นี้
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ
อ่ะเอาเลยต่อเลยต่อเลยดีดีดี
่ ได้บ่
เออเอานี้แหละเจมขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอันนี้นี่
ขอกลับไปขอทีได้ไหมครับ พี่แอนละครจะมาแล้วเนี่ยเร็ว
ไม่ทันแล้วจะมาเปิดคอร์ดอะไรอีกแล้ว
หนึ่งท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งท่อน
ไม่เอาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
ไง พิมพ์แล้ว
พี่แอนละครจะมาแล้ว
ไม่ทันแล้วยังจะฟังเพลงอะไรอีกล่ะเพลงคิดถึงเพลงใครอ่ะเพลงคิดถึง สวัสดีครับ เขาไปกันหมดแล้ว ตลาดวายหมดแล้ว
ตลาดมาตลาดมา
ยังมีเพลงอยู่ไม่เป็นไรคุยกับเราก่อน สีสันมายัง สีสันมายังค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วด้วยเหรอวาย ตอนแรกยังไม่มีเจมส์หรอกค่ะไม่ต้องรีบดู
เฮ้ย
พูดเล่น
นี่ผมแล้ว
สวัสดีค่ะ
ผมให้เวลาอีกแค่30 วินาทีเราจะไปกันแล้วทุกคนก็ต้องไป
โอเคมา โฆษณาอยู่น้องบอกได้อยู่
ดูละครกันแล้ว
อ่ะเอาเนอะก็เจมมาเหมือนเห็นไหมแอนพูดเลยผิดที่ไหนเนี่ยพอนางแบบไปหยิบกีตาร์ก็ใช้เวลาอย่างเงี้ยลีลาเลื้อยอยู่ได้ เอาฮุกเลย
พอลบไปดูละครกันเลยครับ
นี่เต็มจะเต้นละเห็นไหมแอนบอกแล้วว่านางทำเสียเวลา
พอแล้วไปบ๊ายบายนะครับไปดูละครกันแล้วก็ไปปั่น
ทวิต
ทวิตกันได้แล้ว เดี๋ยวเจอกัน
ขอให้ขึ้นอันดับหนึ่งทุก EP เลยนะคะ
โอ้พี่แอนมี Twitter ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแท็กไปทุกคนช่วยไปดู
แอนก็เพิ่งตามเจมเมื่อเช้า <laughs> ขอโทษ
พี่แอนมี Twitter ด้วยนะครับพี่แอนไม่ได้เล่น Twitter มานานมากแล้วก็เพิ่งมาเล่น Twitter ตอนนี้
พี่เล่นเป็นตอนอกเกือบหักพี่ก็โปรโมทอย่างบ้าคลั่งเจมอย่ามา
ขอโทษครับ
เอาต่อ
แต่ว่าเดี๋ยวไปแท็กพี่แอนกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เจอกันค่ะ enjoy นะคะ